นนนนนหนูนงนภาเนี่ยเ้าช่วยแกไว้แผลแต่แกนยังกล้าตอบเธออีกเหรอคุณนะะ้ะเมื่อกี้เนี่ยหนูเปคนโทรหาพ่อบ้านนะคะทำไมอย่างนั้นไอ้พวกมันคงสริเลละะนนเงเชื่อมคงไม่ยอมเอามือหรอกค่ะ้นป่านนีคุณน้าเชื่อมันอีกเหรออ๋อเมื่อกี้เธอโทรหาพ่อบ้านชั เธอสินะแล้วไหนบอกว่าไม่มีอะไรพ่อของฉันเนี่ยซื้อมั่นคงสินเชื่อไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วละก็แค่ผลข้างล่างอะยังไม่รู้เรื่องเฉยๆ <c oughs> ที่แท้เธอก็สวมเขาให้ฉันตรงนานแล้วใช่ไหมคุณอาจฉันไม่ได้ทำแล้คุณอาดฉันถูกใส่ร้ายแล้คุณอาดนังแพศสยาพูดจาเหลวไหลนี่แก่กล้าสงสัยหนูนงนภาอีกแล้วเนี่ย ใช่นางแพทย์สยาสายหัวออกไปฉันท้องลูกของคุณอยู่นะหนังแพทย์สยาคนอย่างแกเนี่ยไม่คู่ควรท้องกับคนในตระกูลของพวกเราเหรอกพาลูกในท้องนอกข้อของแกเนี่ยออกไปเลยเดี๋ยวจะทำให้หลานรักของฉันเนี่ยตกใจอะไรนะนี่เธอท้องเหรอคุณนัทมันหมายความว่าไงคนะคุณนัทใช่ นงนภาเนี่ยของลูกของเราอยู่คลิกลิ่นด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง